ดู
ฮะ ล้างหรือยังอ่ะ
เออพวกหมอทุกๆมาดู
ต้องล้าง
ดูได้แล้วมีมาพูดนะ
คนอยู่นะแต่จะใช่หรือเปล่านะ
หลวงแกเป็นหลวงพ่อที่นี่เหรอผู้ใหญ่
ใช่หลวงพ่อองค์หนึ่ง
เมื่อกี้ผู้ใหญ่เข้ามายังอยู่ไหม
แกอยู่อยู่นะ
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยเนาะ
แต่นี่
คงก็ได้แบบนั้นแหละ อันนี้ ดีสิถ้าเห็นแบบนี้ก็โอ๊ยแม่เราบ่ได้บ่เอาขาไปไว้
นี่คุณผู้ชมไม่มีใครรับได้นะไม่ว่าจริงๆทุกคนเลยที่เห็นเรื่องนี้รับไม่ได้ อยู่ในผ้าเหลืองและอยู่ในกุฏิคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ต่อแล้ว อีกหนึ่งคนอุ้ยเสี่ยวป๋อถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็ไม่ควรจะต้องรับผิดแต่อุ้ยเสี่ยวป๋อคือใครตามภาพ